จังหวัดพังงาเปิดโครงการสัมมนาแกนนำเครือข่ายประชาชนในการป้องกันการทุจริตเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมสอดส่องดูแลปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะกรรมการเครือข่ายประชาชนการป้องกันการทุจริตจังหวัดพังงาร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงาจัดโครงการสัมมนาแกนนำเครือข่ายประชาชนในการป้องกันการทุจริตขึ้นที่ห้องประชุมปัญญีโรงแรมภูงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยมีนายธานีปลูกเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในการเปิดโครงการพร้อมด้วยแกนนำเครือข่ายการป้องกันการทุจริตจังหวัดพังงาซึ่งมีผู้ที่เข้าร่วมอบรมสัมมนาในครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คนประกอบด้วยเครือข่ายระดับจังหวัด สิบหก คนแกนนำประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดพังงาตำบลละสองคน นางลดารมหนูสวัสดิ์หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงากล่าวว่าในการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั้นไม่ได้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหากแต่เป็นความรับผิดชอบของทุกภาคส่วนที่จะต้องร่วมมือกันเพราะพิษภัยและความเสียหายของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นส่งผลกระทบต่อทุกคนการจัดโครงการในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการดำเนินงานตามโครงการประชาศึกษาและชุมชนสัมพันธ์และให้การแก้ปัญหานี้เป็นไปอย่างมีระบบและปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมยั่งยืนนั้นจึงจำเป็นต้องมีการสร้างอำนาจให้ประชาชนให้มีพลังในการเข้ามามีส่วนร่วมสร้างความเข้าใจในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันและร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้ก็จะหมดไปจากสังคมได้